สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด บริษัททริปเปิลทูจำกัด เกมพันหน้าเอื้ออาทร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมพันหน้าเอื้ออาทรนะครับเจอกันทุกวันอาทิตย์
ครับ ก็เช่นเคยเดี๋ยวเราจะดูกันว่าจะมีใครมาโชว์ความสามารถในรายการของเรา
ครับ
นะมีพี่ๆดาราสิบท่านนะฮะวันนี้รับเชิญสี่ท่านด้วยกันนะครับน้องตูน
ครับ
นะฮะพิมพ์ปวีเอจากขุนกระทิง
โอ้
เอ
ครับ
แล้วก็พี่เขตพันทัพเล่นจากเป็นน้องเขตนะเดี๋ยวนี้มารายการเราว่ากันทั้งสตูแล้ว
ครับ น้องเขต
ไม่ขนาดนั้นครับพี่ครับ
ตอนนี้ นะครับเป็นพี่เขตนะฮะก็มีละครหลายเรื่องด้วยกันนะครับแล้วก็น้องแก้วใส
ไหน
แก้วใสคริสตัล
ครับโอ้
นะฮะ แล้วก็น้องแมงมุมน้องแมงมุมเดี๋ยวต้องคุยเรื่องชื่อน้อง
ครับ อ่าน้องแมงมุมอ่าและที่เหลือก็เป็นพี่ๆที่น่านับถือ
ครับพี่ลงพี่นุ้ยพี่ท็อปพี่ไทยพี่กอบพี่แดนนี่ครับสวัสดีครับ น้องๆนะฮะวันนี้จากทางบ้านนะครับมาจากโรงเรียนจุฬารัตน์อินเตอร์เฮลท์นะครับอยู่ท่านของ แอล เอส Celeb Cosmetic ครับ
แอล เอส Celeb Cosmetic
เชิญนะครับเชิญครับไปเลยครับไปคุยกับน้องๆน้องๆน้อง
อ่าครับ ครับ น้องไหน
ตูนน้องตูน ไปคุยกับน้องตูน
สาวน่ารักก่อนเลยขุนกระทิงเล่นขุน
ค่ะ
ขุนกระทิง
กระทิง
ใช่ค่ะ
ขุนกระทิงแล้วก็มีเรื่องอะไรอีกฮะ
บูดุดัน
แล้วก็เรื่องเสน่หาเสน่หามายาค่ะ
เร็วๆนี้ เสน่หามายาสองเรื่องนี้ก็แตกต่างกันเลยนะใช่
มายา
ใช่ค่ะค่ะ
ไหมขุนกระทิงนี้ก็ออกแนวบู๊
บู
ใช่ค่ะ
ใช่
คุณกระทิงหนูรับบทเป็นตัวยังไงตัวประมาณไหน
โอ้ยเขาบู๊กันขนาดไหนนะขุนกระทิงอะคุณ
หนูสู้เปล่าหนูสู้ด้วยเปล่า
แต่หนูไม่ได้บูอะค่ะ
อ่า
ทำไมหนูเป็นอะไร
เป็นบอกว่าเป็นตัวทำให้เกิดเรื่องต้องพระเอกต้องมาช่วยเรา
เป็นอัมอัมพาต ไม่ได้พูดอะไร
ในเรื่องเขาไม่ในเรื่องไม่มีอัมพาต
ไม่ได้บู
เป็นต้นเหตุเลยเป็นต้นเหตุ
เป็นต้นเหตุ
ใช่ค่ะ
ให้เขาบู
ทำให้เกิดเรื่อง
ใช่ค่ะ
เสน่หาล่ะ
เสน่หามายา
เสน่หามายาอันนี้เป็นดราม่าค่ะ
แล้วหนูเป็นตัวอะไรหรือว่าให้
เออ
เป็น
เขาต้องเล่าคดีกันแหละ
อันนี้ไม่แล้วก็เป็นเป็นเป็นพยาบาลที่เข้าไปอยู่ในครอบครัวใหญ่
ไม่ละ เป็นพยาบาล
เป็น
เขา
เป็น
พยาบาล
แล้วครอบครัวเขาก็จะมีเรื่องราวต่างๆใช่ค่ะ
พยาบาล นางเอกเลยเป็นนางเอกเลย อันนี้อ่ะตอนนี้ก็มีเรื่องมายา
มีมายาครับ
แล้วก็พริ้ง
มีพริ้งคนเลิงเมืองครับแล้วก็
เฮ้ยพิงนี่มันสมัยก่อน
เรื่องอ่า
เออ
สมัยก่อนมีใครดังแล้วสมัย
รีเมค
ภาคนี้ภาคนี้เขาเป็น
ก่อน
พี่ใหม่ครับพี่ใหม่เจริญปุระครับ
จักรจันทร์ใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่
ไม่แล้วตอนนี้เป็น
เวอร์ชันนี้เป็นจักรจันทร์ครับ
จักรจันทร์
อ๋อ
จักรจันทร์เจริญบุระ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พรนครสวรรค์
จักรจันทร์อคัมศิริครับ
อาคารสิริเออ
ครับอคัมศิริครับผม
อาภรณ์
นครสวรรค์
โอ้โห
แล้วก็มีเรื่องอกธรณีด้วยพี่ตอนนี้เพิ่งเปิดล่าสุดอกธรณี
กรณีนี้ก็มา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 ทำรีเมคเหมือนกันอ่า
รีเมคเหมือนกันครับรีเมคสามเรื่องเลยครับ
อ่าพริ้งคุณเล่นไปอะไรเนี่ย
พลิกเล่นเป็นสามีคนแรกครับ
สามีคนแรก
คนที่อะไรนะ
เป็นเป็นคนแรกครับพี่เป็นเป็นคนตัดริบบิ้นครับ
คนที่ คนแรก
ว้าวเปิดอะเปิดอะ
อ่
เป็นคนเปิด
เปิดเรื่องครับเป็นคนเปิดเรื่อง
า ในเรื่องในเรื่องนี้แบบออกแนวดราม่าแล้วทำไมเราต้องเราต้องเลิกกับพริ้งเพราะอะไร
ดราม่า ตายครับ
อ๋อ
อ๋อ โดนยิงเหรอ
นางกินผัว
ไม่บอก
ตายในเรื่องตายไปไงแล้วเขาก็ไปมีแสดงว่าเป็นคนที่พริ้งรักที่สุดนะเนี่ยแสดงว่าอย่างนั้นไหมหรือว่าไม่เกี่ยว
เป็น เป็นคนที่รักพริ้งที่สุดครับ
รักพริ้งที่สุดแต่ว่าตายไปซะก่อน
ครับ
ทนไม่ได้ไปเดินสะดุดตอไม้ก็ตาย
ครับเสียบอกทะลุ
เทียบอกทะลุโอเคติดตามด้วยกันพริ้งกำลังเมืองตอนนี้เขาก็นะครับน่าสนใจที่สุดอ่าตรงนี้น้องแก้วใสอ้าว
โอเค
ค่ะ
โหนี่ละครใช่ไหมเนี่ย
คริส
แก้วใส
ค่ะ
ละครเนี่ยละครอะไรลูก
เห็นเล่นตั้งแต่เด็ก
รอ on air คู่หูค่ะ
ฮะนี่เหรอ
เห็นกันเล่นตั้งแต่เด็กๆ
อ๋อ
เป็นเป็นดาราเด็ก
ละคร
เดี๋ยว
สมัยก่อนเป็นดาราเด็ก
ชื่อแก้วใสเหรอลูกแล้วคริสตัลเป็นคำแปล
ค่ะ ชื่อ บาพอพอดีว่าคุณพ่อตั้งชื่อว่าคริสตัลตอนเกิด
ไม่ อ่า
คุณแม่ก็เลยแปลเป็นแก้วใส
เจ้าสาว
อ๋อ ละครเรื่องอะไรบ้างลูก
ค่ะ รอ on ก็คู่หูค่ะถ่ายเสร็จแล้วรอ
รอ on นี่คืออะไรละครละครเหรออ๋อรอ
on air ค่ะ
on air
ใช่ แล้วถ่ายทำชื่นชีวากับรักสลับหน้าอยู่ค่ะ
ชื่นชีวารักสลับร่างนี่เป็นเรื่องเดียวกัน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คู่หูหนึ่งเรื่อง
ใช่ค่ะ ชื่นชีวาเรื่องหนึ่งรักสลับหน้าเรื่องหนึ่ง
สามเรื่อง
ค่ะ
เอาละคนนี้
เอาละ
แมงมุม
มองแมงมุมน้องแมงมุม
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมแม่นั่งชื่อแมงมุมเพราะอะไร
ตอนแรกไม่ได้ชื่อนี้ครับตอนแรกตอนแรกชื่อชื่อการ์ตูนนะ
อะไรชื่ออะไร
เฮ้ย
ไม่ได้เข้ากับหน้าเลย
เออ
ใช่แต่ว่าแบบ
แสดงว่าตอนเด็กๆเราไงแม่คลอดออกมา
ผมคลานไม่เป็นผมคลานไม่เป็นครับหัวเข่าไม่ติด
ฮะ คานไม่เป็น
หัวเข่าไม่ติดพื้นพี่ลองนึกสภาพเด็ก
มึงโมโห
เดี๋ยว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 
ยังไงวะ
หัวเข่าไม่ติดพื้นอย่างนี้เลยฮะ
ไม่ติดพื้น
เด็กบีบอย
ขาดไม่ได้
โอ้ยน้องขาไปไหมอย่างเงี้ยตอนเกิดไม่มีขาไหม
ไม่ติดพื้นสันนิษฐานว่าตอนเด็กๆเขาคงไปแบบแมงมุมแม่ก็เลยเรียกแมงมุมไง
ยังไง
ยังไงครับพี่
คงจะเป็นแบบว่า
เกินไปเกินไป advance ไป เด็กว่าอะไรขายืด
ติดพื้นไง
ความไปความไป
แล้วขาไม่ลง
เออ
เข่าเข่าไม่ลง
หัวเข่าไม่ลงหัวเข่าไม่ลง
ไหนดิเอาดิ
ใช่ครับ
นี่ยังหัวเข่าไม่ลงไงอ่าเป็นแมงมุม
ใช่ครับ ก็เลยตาเลยเปลี่ยนชื่อเลยครับชื่อ
ตาเปลี่ยนชื่อ
ตาเปลี่ยนชื่อแม่ไม่ได้เปลี่ยนให้ด้วย
เอ้ยเป็นลูกครึ่งเราเป็นลูกครึ่งเออเล่นละครเล่นมีเล่นไหมมีงานไหมเอาเงี้ยมีงาน
ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมี มีมีอยู่ครับ
มีมีมี
มีคุณนายสายลับครับ
คุณนายสายลับโอเค
แล้วก็ กำลังถ่ายทำอยู่ก็จะมีอีกสองเรื่องมีสาบดอกสร้อยครับ
สาบดอกสร้อย
กับพลิ้งคนเลืองเมืองครับ
อ่า
ด้วยกัน
เล่นไปอะไรกับเขา
ผมมันตัวเปิดเรื่องแบบว่าเป็นเป็นเป็นกิ๊กครับ
เปิดเรื่องอีกแล้วไอ้เปิดคุณเปิดแล้ว
ผมผม
อ๋อ อ๋อนี่
ผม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 
กิ๊กใจเปิดแม่
ผมผมกิ๊กกิ๊กเฉยครับกิ๊กเฉยอันนี้อันนี้ผัว
อ๋อเป็นกิ๊ก
อ่าใช่
เป็นกิ๊กไอ้นี่เป็นผัว
ใช่ฮะผมสายหื่น
ใช่กัน
ฮะ
ไม่ใช่ไอ้นี่เป็นผัวไอ้นี่เป็นแฟน
อันนี้อันนี้ยังไม่ได้อันนี้ยังไม่ได้ใช่ครับ
ไม่ได้ทั้งเรื่องก็ไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อโอเคติดตามชมผลงานของน้องๆกันแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม
ไปเร็วไปเร็วไม่ไกลเวลาน้องไม่ได้โชว์เลย
เอาเรื่องกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
เดี๋ยวสิบอกว่าตรงนี้มีห้าสิบคน
อ๋อครับผม
มีคะแนนร้อยคะแนน
ครับผม
ได้เจ็ดสิบคะแนนสิ่งของที่ขอมาได้
ก็ได้ไป
ได้ไปเลยครับถ้าได้แค่ไม่ถึงเจ็ดสิบคะแนนเป็นไงครับคุณติ๊ก
ได้ไปเลย ครับ เค เอฟ ซี ครับบอกเลยมาได้ว้าวพันบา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 
เค เอฟ ซี
โอเคนะครับ
ครับมีจดหมาย
มีจดหมายมา
มีจดหมายมา
เป็นอีเมลไว้แหละเป็นอีเมลไว้แหละแต่วันนี้มามาจากน้องคนเก่าที่เคยมาโชว์ในรายการของเราน้องปูเป้
ครับผม ครับเป้
น้องปูเป้นี่เราบอกว่าเฮ้ยเขาตัวเล็กๆนะหน้าตาสวยเลยแล้วก็แต่ว่าเขามีความสามารถมาเล่น pole dance น้องปูเป้ pole dance เนี่ยคือความสามารถเขาต่างกับคนอื่นคือเขาใช้เป็น aerial pole dance pole dance ธรรมดาเนี่ย
เสาลอย
เจ้าเสาเจ้าเสา
อ่าเสาลอยแถมมาจากข้างบนนะฮะความยากของมันนี่จะเพิ่มผมว่าเพิ่มขึ้นนะเพราะมันจะแกว่ง
มากเลยถ้าเสามันตั้งมันจะอยู่นิ่งอะมันจะอ่านี่ดอดแต่อันนี้มันแกว่งอะ
ใช่ ที่เราเห็น pole dance กัน ที่เราเห็น pole dance กันทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นแท่นถูกไหมแล้วก็เสางอกขึ้นมาจากพื้นว่างั้น
แล้วก็เต้นบนเสา
ใช่เขาเทียมว่าเขาจะมีเล่นอยู่
เขาเคยมานะเขาเคยมาเล่นผมเห็นอยู่
ไม่กี่คนเคยมาเคยมา วันนี้เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาขอมาอีกทีหนึ่งว่าเป็นโชว์เพิ่มขึ้นไปเพราะว่าเขาเป็นดูโอแล้วเป็นสองคนอยู่บน pole dance เล่นด้วยกันนะ
โอ้ โอ้
วันนี้เราอยากจะให้มามาโชว์หน่อยแล้วกันในรายการของเรานะฮะ
โอ้ยากนะเออแปลกดีแปลกดี
นะเดี๋ยวพวกเราเป็นรอให้คะแนนอ่ะให้คะแนน
ครับครับ
นะพบเลยนะฮะคุณปูเป้คุณป๊อกครับเชิญ
แม่ คุณปูเป้ ครั้งที่แล้วมาเล่น Aerial Pole Dance คนเดียวก็ว่ายากแล้วครับ แต่ว่าวันนี้จะมาเล่นคู่กับคุณเปาะจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อ สักครู่ครับ